สวัสดีครับ ผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack สำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องวิธีการทำความสะอาดโซ่และเฟืองจักรยานนะครับ ซึ่งใครๆเนี่ยก็ย่อมเป็นที่ทราบกันดีนะครับ ฝรั่งเขามีคำกล่าวว่า clean bike ride faster นะครับ ก็คือว่าจักรยานที่สะอาดเนี่ยครับ โดยเฉพาะระบบขับเคลื่อนนะครับ ก็คือถ้ามันสะอาดเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถขี่จักรยานได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพในการทำงานของระบบเนี่ยมันก็จะดีนะครับ แล้วก็สามารถยืดอายุการใช้งานของเจ้าระบบขับเคลื่อนของจักรยานของเราเนี่ยให้มันใช้งานได้นานยิ่งขึ้นอีกด้วย แล้วคราวนี้เนี่ยวิธีการล้างโซ่และเฟืองของจักรยานเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีนะครับ บางคนก็ใช้แบบว่าน้ำยานะครับ น้ำยาชักแห้งนะครับ น้ำยาล้างห้องเครื่อง น้ำมันนะครับ น้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซล น้ำมันก๊าซอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมันก็ใช้ขั้นตอนและมันก็ต้องมีเครื่องมือบางคนก็ใช้กล่องล้างโซ่นะหลายๆท่านอาจจะเคยใช้นะครับ ก็คือพวกเนี้ยมันใช้เวลาแล้วก็ มันมีขั้นตอนในการทำงานพอสมควรนะครับ มันก็ทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างขี้เกียจที่จะล้างนะครับ เพราะว่ามันเสียเวลานะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ แล้วคราวนี้นะครับ วันดีคืนดีนะครับ ทางบริษัท ออโต้เมท โพรเซสซิ่ง คอร์ปอเรชั่น จำกัดนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาจักรยานนะครับ ยี่ห้อ motip นำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ก็ได้จัดส่งเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาให้ผมนะครับ คือ น้ำยาทำความสะอาดโซ่จักรยานนะครับ โอเค ผมก็ไปดูนะครับ ไปดูในคลิปโน้นนี้นั่นนะครับ ว่าเขาใช้กันยังไง ดูแล้วมันก็ใช้ค่อนข้างง่ายนะครับ เพียงแค่เราเอาไอ้ตัวเนี้ยไปสเปรย์ที่โซ่ที่เฟือง แต่คราวนี้เนี่ย10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับ <laughs> 10ตาเห็นไม่เท่าลงมือทำ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปล้างเจ้าโซ่และเฟืองจักรยานของผมเนี่ยด้วยเจ้าสเปรย์ตัวนี้นะครับ ดูว่ามันยากง่ายยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันครับ โอเค เราก็ได้ทำความสะอาดเจ้าโซ่และเฟืองจักรยานด้วยสเปรย์ล้างโซ่ motip ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นได้นะครับว่าจากเดิมที่เฟืองและโซ่ของผมเนี่ยมันซุปเปอร์โสโครกนะครับพอฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเรียกว่าสะอาดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ เพียงแค่ประมาณสัก 5 นาทีนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว แต่ว่าถ้าแบบว่าถ้ารถเราเนี่ยสกปรกมากนะครับ ไม่ได้ล้างมานานนะครับ อาจจะต้องมีการฉีดทิ้งไว้ประมาณสัก 5 นาทีก่อนนะครับ แล้วก็ฉีดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง มันก็เรียกว่าจะทำให้ คราบสกปรกที่ฝังลึกเนี่ยหลุดออกได้อย่างหมดจดมากขึ้น เห็นไหมครับ ผมไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรเลยนะครับ เพียงแค่ใช้ไอ้เจ้าสเปรย์ตัวนี้ฉีดเข้าไปเฉยๆนะครับ ล้างน้ำยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ แล้วก็มีแค่ว่า ตอนสุดท้ายก็คือว่าเราก็เอาผ้าขี้ริ้วนะครับ เช็ดที่ขอบโซ่สักนิดหนึ่งนะครับด้านนอกของโซ่สักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่ว่าเราเนี่ยหยอดน้ำมันเจ้าตัวหล่อลื่นของ motip ไปเรียบร้อยแล้ว แค่นั้นเลยเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาจริงๆเนี่ยถ้าแบบว่าเราคล่องๆนะครับ คือใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ก็ทำความสะอาดเจ้าตัวโซ่และเฟืองของเราเนี่ยได้พร้อมแก่การใช้งานครั้งต่อไปแล้วนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าระยะทางที่แนะนำนะครับในการทำความสะอาดโซ่ของเรานะครับ ก็คือทุกๆประมาณ 400-500 กิโลเมตรนะครับ เราควรจะทำความสะอาดครั้งหนึ่ง ซึ่งสำหรับผมเองเนี่ยอาทิตย์หนึ่งผมก็ปั่นประมาณนั้นอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าต้องทำกันทุกอาทิตย์นะครับ แล้วก็ถ้ามันใช้เวลาแค่เนี้ยโอเคสำหรับผมชื่อว่าแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับ ก็เรียกว่าไม่เลอะด้วยไม่อะไรด้วยถูกใจนะครับ เพราะว่ามันมือก็ไม่เลอะไม่ต้องถอดไม่ต้องอะไรนะครับฉีดเสร็จเลยนะครับเหมาะสำหรับนักปั่นที่มีเวลาน้อยนะครับผมและนะครับฝากไว้นะครับ ถ้าคุณสนใจในผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างโซ่ของ motip หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ ผมใส่ลิงก์ไว้ในคำบรรยายของคลิปนี้แล้วนะครับ สามารถคลิกเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าคุณเพิ่งเข้ามาเจอช่อง Training with Jack นะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับที่เวลาที่มีคลิปใหม่ๆ เราก็จะได้ติดตามกันได้อย่างทันที แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ